โคตรคุ้ม ถ้ากำลังมองหารถเก๋งใหญ่หรูหราขับดี แต่ราคามิตรภาพต้องคันนี้เลยค่ะ นี่คือ Toyota Camry 2.0G ปี 2019 รุ่นที่โดนมองข้าม แต่ของจริงไม่ธรรมดา ดีไซน์ดูหรู สีเดิมโรงงาน ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED พร้อม Daylight มาให้ด้วยนะคะ ล้อแม็กเดิมติดรถขนาด 16 นิ้ว ดูดีไม่ต้องเปลี่ยนเพิ่ม ยางใหม่สบาย ไม่กระด้าง ภายในเบาะหนังแท้ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีน้ำตาล คอนโซลกลางสีดำ piano black จัดเต็ม เครื่องเสียงจอสัมผัสขนาด 7 นิ้ว มีกล้องมองหลังครบ เกียร์ 6 สปีดขับนุ่ม พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ระบบแอร์แยกซ้ายขวา มีครบแบบรถยุโรปเลยนะ เครื่อง 2.0 ลิตร 167 แรงม้า ขับทางไกลสบาย วิ่งนิ่ง เกาะถนนไม่จุกจิก ทั้งหมดนี้คือ Toyota Camry 2.0G ปี 2019 รถหรูที่ทุกคนมองข้าม มันโคตรน่าใช้ ถ้าใครกำลังมองหารถเก๋งหรูงบไม่ถึง 1 ล้าน รุ่นนี้ของจริง เพราะเต็นท์เราขายในราคาเพียง 659,000 บาท ผ่อนสบายๆ 7 ปี 84 งวดอยู่ที่ 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ